สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามธันวาคมสองห้าหกแปด ลุงดีใจมากเลย วันนี้เป็นวัน ที่ดีที่สุดวันหนึ่งของรอบปีสำหรับลุงนะ ลุงดีใจมาก เพราะว่าลุงได้ประสบความสำเร็จ ในการทดลองทำอาชีพใหม่ สำหรับคนแก่ นะครับ คือ ลุง ได้ขายของเก่า ตามหลักฐานอันนี้คือใบรับซื้อของเก่า คือลุงแสดงหลักฐานว่าลุงไม่ได้ มโนแล้วก็ออกคลิปเองตามใจชอบนะ นะครับ ลุงทำมาแล้ว แล้วก็ได้ตังค์มาแล้ว ได้ตังค์มาตั้งสองร้อยแปดสิบสี่บาท เห็นไหมครับ เอ่อ เอาของใส่ไม่กี่ชิ้นนะ ไม่มากหรอก ใส่ท้ายรถบรรทุกไป วิ่งไปจากบ้านก็ ไม่เกิน น่าจะประมาณ ไม่ถึงห้ากิโลนะ อยู่ใกล้ๆบ้าน เอาของเก่าคือเป็นเศษเหล็ก เนื่องจากน้ำท่วมคือโครงตู้เฟอร์นิเจอร์ เก็บเอกสาร จมน้ำ นะครับ จนกระทั่งสนิมมันกินเคลอะหมดเลย อันนั้นโครงหนึ่งแล้วก็มี แม่พิมพ์ หลอดแก้ว นะครับ ซึ่งลุงไม่ได้ใช้แล้วนะ เพราะว่า แก้วที่ทำออกมาเนี่ย โดยผู้ผลิตแก้วภายในประเทศไทยนั้น โน้ตฮาวเขาไม่ถึง เขาไม่จะสามารถที่จะทำ แก้วที่ทน thermal shock หรือ borosilicate glass ได้ ก็เป็นโรงงานขนาดเล็กนะครับ ก็เลยโปรเจกต์นี้เลยล้มเหลวนะ เลยต้องเอา โมนเป่าแก้วเนี่ยไปขายทิ้ง เพราะว่าเก็บเอาไว้ก็จมน้ำสนิมขึ้นเคลอะเหมือนกันแหละครับ นะครับ เอ่อมีแต่สนิมเต็มไปหมด อันนี้ก็ถือว่า เป็นครั้งแรกของชีวิต นะครับ ของ ลุงเองนะ อืม ที่เริ่มต้นกำจัดของเก่าไม่ใช้ในบ้าน แล้วได้เงินเยอะแยะ ขนาดเนี้ยสองร้อย แปดสิบสี่บาทเนี่ย ซึ่งดีใจมาก ปกติแล้วไม่เคยได้อะ เคยเหมือนกันนะขายพวกเศษเหล็กเนี่ย ให้แก่สามล้อ รับซื้อของเก่าก็จะได้ตังค์ไม่เกินร้อยบาทหรอก ขายตั้งเยอะตั้งแยะ <laughs> ได้ตังค์มานิดเดียวนะ เออ หรือบางทีก็ ไม่ได้เงินเลยนะ ถ้าเราก็สงสาร สามล้อบางท่านนะ ก็ สุขภาพไม่ดีก็ผ่านบ้านลุงมา ลุงก็เลย ให้ข้าวของไปเยอะที่เรากำจัดออกไปนะครับ แต่นี้ก็รอสามล้อมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วก็ สามล้อที่เคยมาซื้อเป็นประจำไม่รู้หายไปไหนหรือว่า เขาอายุมากแล้วก็ไม่ทราบนะหรือไม่ก็เปลี่ยนอาชีพใหม่ ลุงก็เลยต้องเดือดร้อนที่ต้องกำจัดของเก่าด้วยตนเอง ก็เลยมาพบ เนี่ยนะแหล่งที่รับซื้อแหล่งใหญ่เลยนะคือสามล้อพวกนี้ก็ต้องเอาของพวกนี้ไปขายต่อที่ร้านพวกนี้ที่รับซื้อของเก่าเนี่ย นะครับเป็นร้านใหญ่ ว่าร้านพวกนี้ก็จะจัดระเบียบของเก่าอีกทีหนึ่งเป็นหมวดหมู่ นะครับแล้วก็ส่งขายไปอีกทอดทอดหนึ่งนะครับ สรุปแล้วของเก่ามันไม่ใช่ของที่ไม่มีราคานะ มันเป็นของที่มีคุณค่ามีราคาถ้ารู้จักการบริหารจัดการแล้วก็แหล่งซื้อขายอย่างถูกต้อง ก็นับว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจเพราะว่า ทำงานสบายๆบ้านช่องแล้วก็สะอาดตาดีด้วยนะ ข้าวของไม่ไม่รกรุงรัง แล้วก็ได้เงินกลับคืนมาเดี๋ยวว่ากลับมาจากไร่เขาเนี้ยที่ศรีเทพเดี๋ยวจะรื้อให้หมดเลย <laughs> ข่าวเนี้ยไอ้ของที่มันหมกหมกอยู่ในบ้านที่มันเลอะเทอะ สมเต็มบ้านมันจะได้สะอาดตาสักทีนะ อีกอย่างหนึ่งลุงก็พบช่องทางการขาย ลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่เนี่ยนะลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่ ซึ่งบ้านลุงเนี่ยมันเป็นบ้านที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ อืมทั้งที่ศรีเทพทั้งอุดรธานีแล้วก็นนทบุรี ก็จะมีเศษซากของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ย เยอะนะครับ เยอะแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะมากมายอะไรเพราะว่า มันก็ห้าปีเปลี่ยนทีหนึ่งนะอืม แล้วก็ปริมาตรหรือน้ำหนักของไอ้ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตมันก็ น้อยกว่าแบตเตอรี่กรด นะหรือ lead acid แบตเตอรี่เยอะ น้อยกว่าประมาณเท่าตัว แต่ว่าลุงก็เก็บเอาไว้หลายตัวแล้วเหมือนกันนะ เออนะก็คิดว่าจะได้เอาไปขายสักทีหนึ่งเดี๋ยวจะขนจากอุดรธานีมาแล้วก็เอาไปเอาไปขายแต่ว่าต้องรอให้เยอะๆนะครับรอให้มัน ได้ประมาณสักเอ่อ หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ของกระบะรถเนี่ย มันจะคุ้มค่าขนส่งนะ เอาขนจากอุดรแล้วเอามาขายนะ ก็คงจะ ได้เงินละคราวนี้นะครับเพราะว่าราคาขายของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ย สำหรับร้านรับซื้อของเก่านะ นะครับบางร้านที่เขารับซื้อนะ น่าจะสูงนะเพราะว่ามันเป็นแร่ rare earth แร่หายากนะครับ แล้วก็สามารถนำมาสกัด ทำเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตใหม่ได้เหมือนกับ แบตเตอรี่น้ำ lead acid นั่นแหละนะครับแต่กรรมวิธีกันน่าจะต่างกัน ทีนี้มาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะ ซึ่งปกติก็บริจาคให้แก่ มูลนิธิบ้างอะไรต่ออะไรบ้างเยอะแยะไปหมดนะคราวนี้ก็จะ ทำเพื่อตนเองบ้างเพราะว่าอันนี้เป็นอาชีพต้อนรับเศรษฐกิจใน ปี สองพันห้าร้อย หกเก้า นะ สองห้าหกเก้า นะครับ ปีหน้านี้นะ ปีหน้านี้ก็คงจะบันเทิงสุขกันเยอะแยะหลายท่านนะ เพราะว่าได้ข่าวว่า แวต วี เอ ที แวต ก็จะขึ้น เห็น เห็นได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า จะขึ้นจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อืม นะครับ ก็บันเทิงจิตนะ ข้าวของก็จะแพงขึ้น ในขณะที่รายได้มันคงที่หรือมันลดลง ต่อให้รายได้คงที่เนี่ยมันก็สู้อัตราเงินเฟ้อไม่ได้นะครับ แล้วลุงก็จะบอกให้นิดหนึ่งว่าแนวโน้มทุกประเทศในโลกนี้นะ ถ้า วี เอ ที มันขึ้นเนี่ยมันก็แสดงถึงสถานภาพทางเศรษฐกิจของสังคม มันไม่ได้ดี เศรษฐกิจมันแย่ลง ลุงจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ ลุงไปเอาข่าวมาจาก YouTube ทราบมาว่าทางรัสเซียตอนนี้จะขึ้นนะครับ วี เอ ที แวต เนี่ยเดิมก็ขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยจะขึ้นเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันเป็นเศรษฐกิจสงคราม ต้องใช้เงินเยอะ ไอ้ประชาชนก็เดือดร้อนตรงนี้นะ นะครับ ทีนี้เพื่อต้อนรับภาวะเศรษฐกิจในปีบันเทิงจิต สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงเนี่ย ลุงจะบอกเลยว่าอย่าไปดูถูกอาชีพขายของเก่า วันหนึ่งพวกท่านอาจจะต้องค้นหาของเก่าในบ้านท่านมาขายกินก็ได้นะ <laughs> ถ้ามันตกงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแก่นะครับ ลำพังเบี้ยคนแก่ก็ไม่มีไม่พอหรอกนะครับ ซื้อกาแฟได้วันละวันละไม่ถึงแก้วนะ ต้องไปกินกาแฟที่เป็นเศษกาแฟ หรือตามร้านข้างทางก็พอได้อยู่แก้วละยี่สิบห้าบาทไอ้ลุงซื้อมาหมดแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยลุงกินกาแฟมาตั้งแต่แก้วละร้อยกว่ายันแก้วละยี่สิบห้าบาทก็ทำมาแล้วนะแค่นะครับเออกินมาหมดทุกอย่างเพื่อเราจะได้รู้ไงว่าความยากลำบากในสังคมมันเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะเข้าเรื่องนะไม่เสียเวลา ดังนั้นทีวีตู้เย็นเก่า พัดลมเก่า คอมพิวเตอร์เก่า เครื่องถ่ายเอกสารเก่า พลาสติก ขวดแก้วที่ไม่ใช้แล้วหรือใช้แล้ว กระดาษ ลังกระดาษ เหล็ก เศษเหล็ก ทองแดง เศษทองเหลือง เฟอร์นิเจอร์ เยอะแยะสารพัดอย่างที่คิดว่าขายไม่ได้ มันขายได้นะครับ แล้วก็เป็นเป็นเงินด้วยนะครับ ก็ฝากอาชีพแปลกใหม่สำหรับคนแก่ น่าจะลองทำดูนะ ไปหัดขับขาย หัดขับรถแกร็บ รถแท็กซี่ รถอะไรก็เรามาทำอาชีพขายของเก่าดูนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องไปตันตะลอนขับรถบางคนเนี่ย คนแก่นะ บางคนไปขับรถแท็กซี่จงเป็นโรคก้นบวมมันริดสีดวงทวารกิน <laughs> <laughs> ไม่ไหวนะครับไม่ไหวหูตาก็ไม่ค่อยจะดีขับไม่ไหว ก็นี่แหละนะเป็นอาชีพที่ลุงแนะนำเพราะว่าลุงทำแล้วก็ลุงก็มีความสุขดี นะครับ สวัสดีครับ